สวัสดีเกมเมอร์ชาวไทยทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้อยู่กันในเกม Gunbound นะครับ ซึ่งในตอนที่ผมอัดคลิปอยู่นี้นะครับ จะเป็นช่วง closed beta ที่ สอง และสามารถทดลองเติมเงินล่วงหน้าได้แล้วนะครับ ซึ่งในตอนนี้ตัวเกม Gunbound ก็มีโปรโมชั่นเติมเงินล่วงหน้าด้วยนะครับ เช่นถ้าเราเติมสะสมครบทั้งหมด สองพัน cash ก็จะได้รับธงที่ชื่อว่า Half Moon Spear ด้วยนะครับ โดยเจ้าตัวธง Half Moon Spear ที่ผมไปหาข้อมูลมา มันจะเพิ่มพลังโจมตี เก้า ลด delay สาม แล้วก็เพิ่มขุด สาม แต้มนะครับ ก็อาจจะเอาไว้ใช้ในช่วงต้นเกมได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเติมสะสมครบ ห้าพัน cash นะครับ ก็จะได้รับเงินทั้งหมด ห้าหมื่น ด้วย แล้วก็ได้อวตารตัวของธง Half Moon Spear แล้วก็ส่วนหน้าที่ชื่อว่า Parrot นะครับ ซึ่งส่วนแว่น Parrot อันนี้จะเป็นนกแก้วสีเขียวนะครับ จะเพิ่มเลือด แปด แล้วก็ค่าดาว สิบเอ็ด ดาวก็คือเพิ่มเงินที่ได้จากการโจมตีแต่ละครั้งนะครับ ส่วนถ้าเกิดเติมครบ หมื่น cash นะครับ จะได้เงินทั้งหมด หนึ่งแสน Power User ก็คือเป็น อี เอ็กซ์ Item ที่เราจะโดดเด่นกว่าคนอื่นนะครับ แล้วก็จะมีประโยชน์ให้กับเราก็คือจะได้ค่า จี พี แล้วก็ค่าเงินในที่เยอะกว่าคนอื่น แล้วก็เวลาเราสร้างห้องรอนี่นะครับ จะขึ้นหน้าแรกเลยนะครับสำหรับตัวของ Power User แล้วก็ที่ขั้นนี้นะครับจะได้อวตารเพิ่มขึ้นมาก็คือ Prince Mermaid แล้วก็ Princess Mermaid นะครับ จะเป็นอวตารส่วนหัวที่เพิ่มเลือด เพิ่มป้องกันแล้วก็เพิ่มดาวนะครับ และสุดท้ายก็คือเติมครบ สองหมื่น cash จะได้เงินทั้งหมด สองแสน นะครับ แล้วก็ได้ Power User เป็นเวลา สอง สัปดาห์ นอกจากนี้นะครับในอวตารก็จะได้ตัวของธงที่ชื่อว่า Maze ด้วยนะครับ แล้วก็จะได้อวตารส่วนแว่นเป็นนกแก้วสีแดงนะครับ แล้วก็ได้ตัวชุดกับหัวที่ชื่อ Fish Warrior ด้วยนะครับ จะเป็นชุดแล้วก็หัวที่สีเขียวๆ โดยหากใครอยากได้ของรางวัลเหล่านี้ก็ต้องรีบเติมหน่อยเพราะว่ามันจะเติมได้แค่เฉพาะช่วง closed beta นี้เท่านั้นนะครับ ซึ่งในวันที่ผมอัดคลิปก็ยังไม่มีประกาศว่าตัวเกมจะปิด closed beta เมื่อไหร่ด้วยนะครับ สำหรับการเติม Gunbound ล่วงหน้านะครับ ให้เข้าไปที่เว็บไซต์ gnjoy dot asia แล้วก็ slash top up นะครับ เมื่อเราเข้าเว็บไซต์แล้วให้เราล็อกอินด้วย user กับ password ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะเข้าสู่หน้านี้ ส่วนใครยังไม่ได้สมัคร ไอ ดี ก็สมัคร ไอ ดี ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ส่วนวิธีการเติมเกม Gunbound ผ่าน Pay to Win Top Up นี้นะครับ ก็ให้กดไปที่ Region Indonesia จากนั้นตรงเกมให้เลือกเกม Gunbound แล้วก็ Category เลือกเป็น Cash นะครับ แล้วก็เลือกจำนวนเงินที่ต้องการเติม จากนั้นเลื่อนลงไปด้านล่างนะครับ แล้วก็เลือกวิธีการชำระเงินแบบ จี โอ ซี Wallet แล้วก็กดปุ่ม Pay Now ได้เลยนะครับ มันก็จะเด้งหน้าเว็บไซต์นี้ขึ้นมานะครับ ให้เรา Copy Link ยู อาร์ แอล ข้างบนเนี่ยไปใส่ที่ Pay to Win Top Up นะครับ จากนั้นก็ไปเข้าเว็บไซต์ Pay to Win Top Up นะครับ ซึ่งผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิป แล้วก็เลือกเกม Gunbound แล้วก็เลือกแพ็คที่เราต้องการเติมนะครับ แล้วก็เอาลิงก์ที่เรา Copy มาเนี่ยมาเพสตรงนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกรอกโค้ด จี จี ซี เอส Support Streamer ด้วยนะครับ แล้วกดซื้อทันทีได้เลยนะครับ ถ้าเกิดใครต้องการสแกน คิว อาร์ Code หรือถ้าเกิดใครมีเครดิตแล้วก็สามารถซื้อด้วยเครดิตก็ได้ แล้วก็ให้เข้าไปที่ประวัติการเติมเกมนะครับ เราจะสามารถดูได้ว่าตัวระบบเนี่ยถึงขั้นตอนไหนแล้วนะครับ ถ้าเป็นสถานะสีแดงเราดำเนินการก็คือรอคิวอยู่นะครับ แล้วพอถึงคิวเราแล้วนะครับ มันจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองแล้วก็จะขึ้นว่ากำลังดำเนินการนะครับ และสุดท้ายก็คือเมื่อเติมสำเร็จก็จะขึ้นเป็นสีเขียวและขึ้นว่าสำเร็จแล้ว โดยการเติมล่วงหน้าในช่วง Closed Beta สองเกม Gunbound นี้นะครับ ตัว cash จะยังไม่เข้านะครับ มันจะไปรอเข้าทีเดียวเลยตอน Open Beta ซึ่งถ้าใครกังวลก็สามารถเช็คสถานะการเติมได้ที่หน้าเว็บไซต์ Gnjoy นั่นแหละครับ โดยเข้าไปที่แท็บเมนู History ที่เราเติมเงินไว้ และนี่เป็นไกด์การเติมล่วงหน้าของเกม Gunbound ผ่าน Pay to Win Top Up นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe ช่อง Ginger Channel ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ